ขั้นตอนการลงผลงานในเชน Polygon บนมือถือในระบบ Android เท่านั้น ย้ำนะคะ ในระบบมือถือ Android เท่านั้น อ่า ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่เคยลงผลงาน เจนแนะนำให้กลับไปดูคลิปที่เจนเคยทำไว้เป็นวิธีการลงผลงานเบื้องต้นบนมือถือก่อนนะคะ เพื่อความเข้าใจที่มากยิ่งขึ้น เป็นการปรับพื้นฐานปูความเข้าใจให้มากยิ่งขึ้น ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่เคยลงผลงานแล้ว ทุกอย่างเหมือนเดิมเลยในการลงผลงานเปลี่ยนแค่สามจุดสำหรับมือถือนะคะ เปลี่ยนแค่สามจุดเท่านั้น อ่า ก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหากัน ฝากเพื่อนๆคนไหนเพิ่งเคยเจอเจนเป็นคลิปแรก ฝากกดติดตามกันก่อน เพื่อเพื่อว่าเพื่อนๆจะได้ไม่พลาดข้อมูลเรื่องราวข่าวสาร NFT แบบนี้นะคะ สวัสดีค่ะ เจอกันอีกครั้ง เจนเองนะคะ นี่คือช่อง NFT Ethereum เรื่องราวของโลก NFT และ Cryptocurrency ถ้าเพื่อนๆเป็นคนหนึ่งที่ชื่นชอบลงผลงานในมือถือ หรือเป็นสาวกมือถือในระบบ Android ห้ามพลาด อี พี นี้เด็ดขาด เรามาดูกันก่อนว่า สาม จุดที่เจนว่าจะมีอะไรบ้าง เดี๋ยวเรามาค่อยๆทำความรู้จักกันทีละส่วนนะคะ ก่อนที่จะไปในแต่ละจุดที่มีการเปลี่ยนแปลง เจนขอปูพื้นฐานให้เพื่อนๆทุกคนทราบก่อนว่า ในระบบเชนของ Polygon นี้ เราจะเปลี่ยนอยู่สองส่วน ส่วนแรกคือ Network จาก อี ที เอช ที่เราใช้ปกติเป็น Matic สอง จาก Wallet ที่เราใช้ของ MetaMask เราก็จะเปลี่ยนเป็น Wallet ของ Matic แทน อ่า แต่ทุกอย่างในคลิปนี้เจนขอย้ำว่าเป็นคลิปสำหรับลงผลงานบนมือถือในระบบ Android เท่านั้นนะคะ ย้ำเลยว่าในระบบมือถือ Android เท่านั้น เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละส่วน ทั้งหมดจะมีอยู่สามส่วนนะคะ เพื่อนๆค่อยๆทำความเข้าใจไปพร้อมๆกัน ในส่วนของการเปลี่ยนของระบบมือถือนะคะ ซึ่งขั้นตอนมีเยอะก็จริงแต่ไม่ยาก เป็นขั้นตอนที่ง่าย และไม่ซับซ้อน อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มกันทีละขั้นตอนกันก่อนนะคะ ไปในส่วนที่หนึ่งกันก่อน อ่า ส่วนที่หนึ่งเลย ครั้งแรกเลยที่เราจะทำการลงผลงาน เราต้องทำความรู้จักกับระบบก่อน คือให้ระบบทำความรู้จักกันก่อน ก็คือให้เพื่อนๆไปที่แอปของ MetaMask แล้วกดเข้าไป พอกดเข้าไปจะขึ้นหน้าตาแบบนี้มาเลยว่า Account เรา Account นี้นะ หน้าตาอย่างนี้นะ ที่เป็น Account เดิมที่เราใช้อยู่แล้ว แต่เราจะให้ระบบทำความรู้จักกับ Account ใหม่ ที่เป็นระบบของ Network ของ Matic อ่า เราก็ต้องมีอีกหนึ่ง Account ขึ้นมา อ่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่า เราก็ไปที่ตัวนี้ อ่า พอตรงนี้นะคะ ตรงเราเปิดเข้ามาปุ๊บ ให้กดไปที่ขีดสามขีด ตรงนี้ ตรงที่เจนใส่กรอบสีฟ้าไว้ให้ ขีดสามขีดด้านบนซ้ายมือให้กดเข้าไปหนึ่งครั้ง พอกดเข้าไปหนึ่งครั้งปุ๊บ จะมาเจอหน้านี้ที่เป็นหน้าภาพรวมของกระเป๋า MetaMask นะคะ ให้กดตรงลูกศรสีดำที่เจนใส่กรอบสีฟ้าไว้ให้ กดไปหนึ่งครั้งเพื่อว่าเราจะเปลี่ยน Account เป็น Account อื่นที่ไม่ใช่ Account นี้ อ่า พอกดปุ่มตรงขีดสีดำตรงนั้นขึ้นมานะคะ มันจะมีให้เลือก Account หรือถ้าใครไม่มีให้กดคำว่าตรงนี้ create new account อ่า คือให้ใช้ Account ไหนก็ได้ที่เป็น Account ไม่เคยใช้งานบนระบบ Ethereum มาก่อนเลย เป็น Account ใหม่ ส่วนเจนเอง เจนใช้ Account ที่สอง เพราะว่าเป็น Account ใหม่ของเจน เจนก็กด Create เพิ่มเข้ามา พอเราได้ Account แล้วนะคะ เราก็ไปทำการเพิ่ม เราต้องไปทำการเพิ่มโทเค็น อ่า พอเราได้ Account แล้ว ให้เลื่อนไปตรงนี้ ค่อยๆกันทีละขั้นตอนนะคะ จะได้ไม่ ตรงนี้พอเราเราได้ Account ที่สองแล้ว ให้เลื่อนขึ้นด้านล่างตรงใต้คำว่าปุ่มสีฟ้าตรง Buy อี ที เอช จะมีให้ตรงนี้ Add Token อ่า พอ Add กดปุ่ม Add Token ปุ๊บ จะมาตรงหน้านี้ นี่ ให้เราทำการค้นหาโทเค็นในช่องค้นหาตรงกรอบสีฟ้า ให้พิมพ์คำว่า Matic พอพิมพ์คำว่า Matic จะขึ้นเป็นบรรทัดแรกเลยตรงนี้ Matic Network Token สัญลักษณ์จะเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือสัญลักษณ์ของ Matic อ่า พอได้ Matic Token แล้ว ให้กดปุ่ม กดไปเลยค่ะ หนึ่งครั้งตรง Matic Network Token แล้วเลื่อนหน้าจอขึ้นไปนะคะ แล้วกดคำว่า ตรงนี้ กดคำว่า add token อ่า ก็คือหน้าจอเมื่อกี้ หน้าจอนี้เรากดแล้ว แล้วเลื่อนขึ้นไป แล้วจะมีปุ่มให้กดคำว่า add token เราต้อง add token Matic ไปอยู่ในหน้า Account ที่สองเราก่อน อ่า พอเรากดปุ๊บ ก็จะได้โทเค็น Matic ขึ้นมาเพิ่มอีกหนึ่ง จากเดิมเราจะมีแค่โทเค็น Ethereum ถูกไหม พอเราได้หน้าตาแบบนี้เรียบร้อยแล้ว นี่เลยคือส่วนที่หนึ่งในการทำความรู้จักให้ Network ทำความรู้จักกับ Wallet Matic ก่อน เพื่อเดี๋ยวเราจะไปทำในส่วนที่สองแล้วจะได้ไม่ต้องทำอะไรเลย เราทิ้งหน้าจอตรงนี้ไว้ก่อน แล้วสลับหน้าจอตรงนี้ไปที่หน้า Google Chrome อ่า อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะคะ ส่วนที่หนึ่งในการตั้งกระเป๋าของ MetaMask ของเราที่เราเคยมีอยู่แล้ว แค่เพิ่มโทเค็นเข้ามา อ่า เพิ่มโทเค็นในนี้ก็คือเป็นโทเค็นคำว่า Matic เข้ามาเพิ่มเติม อันนี้คือส่วนที่หนึ่งนะคะ อ่า ค่อยๆไปด้วยกันอย่างช้าๆ เราจะได้เข้าใจและทำได้ไปพร้อมๆกันนะคะ พอได้แบบนี้แล้ว ไม่ต้องปิดกระเป๋าไม่ต้องทำอะไรเลย แค่สลับหน้าจอไปอยู่หน้าจอของ Google Chrome อ่า เราก็ทำความสลับหน้าจอไปอยู่หน้าจอ Google Chrome แบบนี้ อันนี้เราจะเริ่มเข้าสู่ขั้นตอนที่สองแล้วนะคะสำหรับการลงผลงานในเชน Polygon บนมือถือในระบบ Android เท่านั้นนะคะ ย้ำบนมือถือในระบบ Android อ่า เราได้ทำการ ปรับเปลี่ยนให้กระเป๋า MetaMask ทำความรู้จัก Network Matic ไปเรียบร้อยแล้ว เราจะมาเริ่มในส่วนที่สองที่จะต้องมีการเปลี่ยน อ่า พอมาถึงตรงนี้แล้ว เพื่อนๆ คนไหนยัง ยังงงๆอยู่ก็กลับไปย้อนดูคลิปที่ผ่านมาเมื่อกี้ก็ได้ว่าทำอะไรค่อยๆทำทีละขั้นตอน เพื่อนๆมือใหม่อาจจะมีมีงงๆบ้าง เพราะว่าอาจจะยังไม่เคยได้ลองเล่นลองใช้มากนัก แต่เพื่อนๆคนไหนที่เคยลงผลงานแล้ว ก็จะใช้บ่อย พอใช้บ่อยก็จะเกิดความคุ้นชินมากกว่า แต่ทุกคนไม่ว่าจะเป็นมือใหม่หรือเคยลงผลงานแล้ว หรือไม่เคยลงผลงาน ทุกคนทำได้หมด เพียงแต่ว่าเราต้องค่อยๆใจเย็นๆ ทำพร้อมๆกันไปทีละขั้นตอน ส่วนเพื่อนๆที่เป็นมือใหม่เลย ไม่เคยลง ไม่เคยรู้จักหน้าตาอะไรของ เชน Polygon เชน Ethereum หรือเว็บไซต์ OpenSea เลย เจนแนะนำนะคะ เจนทำคลิปไว้เป็นคลิปลงผลงานเบื้องต้นบนเว็บไซต์ OpenSea ให้เพื่อนๆย้อนกลับไปดูได้ เดี๋ยวเจนทิ้งลิงก์ไว้ให้ กลับไปดูก่อนเพื่อปูพื้นฐานของเราก่อนให้ให้เข้าใจในระดับพื้นฐานแล้วมาทำความเข้าใจเพิ่มขึ้นในคลิปนี้ก็ได้ คลิปนี้สามารถดูได้ตลอดเวลา ย้อนกลับไปดูเมื่อไหร่ก็ได้ ให้เพื่อนๆใจเย็นๆก่อนแล้วค่อยๆเป็นค่อยๆไปทีละสเต็ป ให้เราทำความรู้จักขั้นตอนหลักของมันก่อนนะคะ ถึงจะทำได้โดยไม่ไม่งง อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มส่วนที่สองกันก่อนนะคะ ส่วนที่สองให้ทุกคนเข้าไปหน้า Google พิมพ์คำว่า polygon dot technology อ่า คลิกเข้าไป คลิกเข้าไปเลยค่ะ มันจะขึ้นในกรอบสีฟ้าตรงนี้เลย เป็น เป็นข้อความแรกนะคะ ใครที่ไม่ทราบเดี๋ยวเจนทิ้งลิงก์ไว้ให้ ไม่ต้องห่วง เข้าได้ทุกคนแน่นอน พอคลิกเสร็จแล้วเราจะมาเจอหน้าตาตรงนี้หน้าแรกเลย ให้คลิกตรงขีดสามขีดด้านบนขวาที่เจนใส่กรอบสีฟ้าให้ คลิกปุ๊บ จะมาในหน้านี้ จะโชว์ขึ้นมาตรงนี้ให้เลือกคำว่า Use Polygon ตรงกรอบสีฟ้านะคะ ให้เลือก Use Polygon คลิกเรียบร้อยแล้ว ให้คลิกอีกทีคือคำว่า Polygon Wallet อ่า ตรงนี้ก็จะไปเชื่อมกับที่เราทำในส่วนที่หนึ่งเมื่อกี้ เราทำ Wallet ของ Matic รอไว้เรียบร้อยแล้ว เขาก็จะทำการเชื่อมกันเอง โดยที่เรามาทำตรงนี้เพื่อให้ support กันเท่านั้นเอง อ่า พอคลิกตรง Polygon Wallet เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ จะมาในหน้านี้เลยคือหน้า Matic Wallet อ่า จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเลยเรียบร้อยปุ๊บ เราก็กลับไปหน้า MetaMask ของเรา อ่า กลับไปหน้า Met มันจะเด้งขึ้นมาโดยอัตโนมัตินะคะ ถ้าใครที่เคยเชื่อม เชื่อม อ่า Wallet อ่า Matic กับ OpenSea แล้วมันจะเด้งหน้านี้ขึ้นมาให้ ส่วนที่ใครยังไม่เคยเชื่อมเลย ไม่ต้องกังวลนะคะ ให้ไปที่หน้า หน้าเว็บไซต์ของ OpenSea แล้วตรงลูกศรสามเหลี่ยมให้กดลงมาแล้วเลือกคำว่า My Wallet พอกดคำว่า My Wallet ปุ๊บ ก็จะมาในหน้านี้เหมือนกันนะพอเข้ามาในหน้านี้ปุ๊บ ให้เพื่อนๆเดิมเราจะเข้าซ้ายเข้าไปใน อ่า MetaMask เลย แต่ถ้าเป็นเชน Polygon เราต้องเปลี่ยนเชนก่อนนะคะ ก็คือเราต้องมาเลือก option ตรงนี้ อ่า ตรงกรอบสีฟ้าที่เจนใส่ไว้ให้ก็คือ Other Wallet Option เราต้องเปลี่ยน Wallet ก่อนนะคะ ก็คือในที่นี้เราก็ต้องเปลี่ยน Wallet เป็นตรงนี้ Matic เราต้องเปลี่ยน Wallet เป็น Matic ให้คลิกตรงนี้เลยค่ะ Force Matic อ่า คลิกเข้าไปหนึ่งครั้ง ปุ๊บ ก็จะมาในหน้าของ OpenSea ตรงนี้เขาก็จะให้กรอกอีเมล อ่า เพราะว่าตรง OpenSea กับ Matic เขาต้องทำการเชื่อมกันก่อน เราก็กรอกอีเมลของเราไป อีเมลอะไรก็ได้ ที่เคยกรอกก็ได้ หรือไม่เคยกรอกก็ได้ กรอกได้หมดเลย ขอให้เป็นอีเมลของเรานะคะ เพราะว่าแต่ว่าอีเมลนี้ต้องใช้งานได้ เพราะเดี๋ยวเขาจะส่งตัวเลขในการกรอกรหัสเข้าไปอีกครั้งนะคะ อ่า พอเรากรอกอีเมลเรียบร้อยแล้ว เราก็ sign up เข้าไป กดปุ่มสีฟ้าตรงนี้เลย กด sign เข้าไปนะคะ พอกด sign เข้าไปปุ๊บ ก็จะให้เราใส่ password การตั้ง password ตรงนี้จะซับซ้อนนิดนึงก็คือ เราจะต้องติ๊กใน สี่ จุดที่เจนไฮไลท์ในกรอบสี สีชมพูไว้ให้นะคะ ก็คือ หนึ่ง ต้องเกิน แปด ตัวอักษร สอง ต้องเป็นพิมพ์เล็ก สาม ต้องเป็นพิมพ์ใหญ่ สี่ ต้องเป็นตัวอักษรที่เป็นเหมือนตัว sharp ตัวสัญลักษณ์ ตัว สัญลักษณ์ของ รูปเงินดอลลาร์ตัว S ตัวนั้นอะไรอย่างนั้นนะคะ แต่ต้องให้เกิน แปด ตัวอักษร พอเราใส่ครบทุกอย่างตามที่เขากำหนด สี่ จุด มันจะขึ้นแบบนี้เลย สีเขียวๆตรงนี้ แล้วติ๊กถูก ติ๊กถูกใน สี่ จุดตรงนี้ ถ้าทุกอย่างถูกต้องครบถ้วนเรียบร้อยแล้ว ให้กด sign up เข้าไปนะคะ พอกด sign up เข้าไปปุ๊บ จะเด้งหน้านี้ขึ้นมา เพื่อให้กรอกตัวเลขรหัสที่เขาจะส่งมาในอีเมล ที่เรากรอกไปเมื่อกี้อ่าพอเรา ได้รหัสตรงนี้จากอีเมล เราก็นำมากรอก กรอกเรียบร้อยปุ๊บ ก็จะเด้งมา ในหน้านี้เลย เราก็กด continue อ่า ตรงปุ่มสีฟ้าเราก็กดไปเลยว่า continue พอ continue เรียบร้อยแล้ว ทุกอย่างก็จะขึ้นตรงซ้ายตรงนี้มาให้ เขาจะถามว่า เราจะ connect wallet พอกดปุ่ม connect ก็เสร็จจบเรียบร้อย ตอนนี้ เราจบในส่วนของการ เปลี่ยน network จาก Ethereum เป็น network Matic เรียบร้อยแล้ว แล้ว เราเปลี่ยน wallet จาก Ethereum เป็น wallet ของ Matic เรียบร้อยแล้ว คือเราทำสองส่วนเรียบร้อยแล้วนะคะ ตอนนี้ เดี๋ยว จะไปทำในส่วนที่สามคือการลงผลงาน คือตอนนี้เราสามารถลงผลงานได้แล้ว ถ้าเราทำสองส่วนนี้เรียบร้อยนะคะ ก็คือตอนนี้ระบบเขารู้จักกันเรียบร้อยแล้วว่า เราเปลี่ยนแล้วนะ เราเปลี่ยน chain จาก Ethereum เป็น chain Polygon แล้วนะ ตอนนี้ไปคุณจะลงผลงานเมื่อไหร่ก็ได้ ไม่ต้องลงตอนนี้ก็ได้ ลงไว้ลงวันอื่นที่เรามีผลงานแล้วเราค่อยลงก็ได้ เพราะตอนนี้เราเปลี่ยนกระเป๋าเรียบร้อยแล้ว ส่วนถ้าใครอ้าวถ้าเราเปลี่ยนแล้ว แล้วถ้าเราอยากจะกลับไปใช้ ตัวกระเป๋าเดิมที่เราเคยลงแล้วเสียค่า gas fee ตอนแรกๆ เราก็แค่สลับกระเป๋า สลับจาก Matic ไปเป็น MetaMask เท่านั้นเอง สลับใน หน้า MetaMask ของเราอะนะคะ ทุกอย่างก็จะใช้ได้ตามปกติ อ่า อันนี้คือส่วนที่สอง ส่วนที่สองเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปเริ่มในส่วนที่สาม เป็นส่วนของการลงผลงาน อ่า การลงผลงานนะคะ คือ ลงเหมือนเดิมเลย ถ้าเพื่อนๆเคยลงผลงานมาก่อนแล้วทุกอย่างลงเหมือนเดิมเป๊ะ เปลี่ยนแค่ สองจุด ก็คือตรงบล็อกเชนตรงนี้นะคะ เปลี่ยนตรงบล็อกเชนจากเดิมเป็น Ethereum เปลี่ยนเป็น Polygon อ่า สอง เพิ่ม โทเค็นเข้าไปเพื่อการเพิ่มการช่องทางการขายให้มากขึ้นกับผู้ซื้อ เวลาเขามีเหรียญอื่นๆ เขาก็จะซื้อ งานเราได้ง่ายขึ้น อ่า แค่นั้นเองเปลี่ยนแค่สองจุดสำหรับคนที่เคยลงผลงานแล้วนะคะ ส่วนใครที่เป็นมือใหม่ แล้วมาถึงตรงนี้แล้ว ตรงนี้อาจจะ มีขั้นตอนที่เยอะนิดนึง ก็เจนก็ยังย้ำเหมือนเดิมนะคะ ฝากเพื่อนๆกลับไปดูคลิปที่เจนเคยทำก่อนหน้านั้นก่อน เพื่อจะได้เป็นการปูพื้นฐานทำความเข้าใจเวลาการแอดรูปทำอะไรลงไปการใส่ข้อความอะไรลงไปเราจะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น แล้วเราก็กลับมาทำตรงนี้ก็ได้ เพราะว่าคลิปแต่ละคลิปที่เจนทำไม่ไม่ได้นาน เราเสียเวลานิดเดียว แล้วเราก็จะเข้าใจการลงผลงานมากยิ่งขึ้น อ่า เดี๋ยวเรามาเริ่มทำส่วนที่สามกันก็คือการลงผลงาน ในส่วนที่สามเจนจะไปไวนิดนึงนะคะ เอาเฉพาะจุดที่เป็นจุดที่ต้องทำการ connect ทำการ sign เท่านั้น เพราะว่าเราเคยลงกันมาอยู่แล้ว และการลงผลงานก็ไม่ยากเท่าไหร่ เพราะว่า เราสามารถลงตามที่เขาบอกไว้ได้เลย ขั้นตอนแรกก็คือ เราก็ไปตรง My Collection ทุกอย่างเราก็สร้าง My Collection เหมือนเดิม สร้างหน้าปกงานเราก่อน แล้วค่อยไปแอดขายผลงานที่เป็นเนื้อหาข้างใน อ่า พอเราเข้า My Collection แล้ว เราก็ใส่โลโก้ไป โลโก้ของ Collection เรา อ่า Collection สำหรับมือใหม่ที่เข้ามาคือยังไม่ใช่หน้าที่จะต้องลงรูปขายผลงานนะคะ หน้า Collection คือหน้าปกของผลงานของเรา อ่า เราก็ใส่ตามที่เขาบอกเลย เขาให้ใส่โลโก้ ให้ใส่ แบนเนอร์ อ่า เราก็ใส่แบนเนอร์ ให้ใส่ชื่อใต้แบนเนอร์ว่าชื่ออะไร เราก็กรอกไป ชื่อก็คือ name กรอบสี่เหลี่ยมใต้รูปนะคะ ก็กรอกไป พอกรอกเสร็จแล้วก็เขาให้มีช่องใส่ช่อง description ช่องนี้ ช่อง description ก็คือช่องอธิบายเนื้อหาผลงานของเรา เหมือนคอนเซปต์ เหมือนกันเลย เราก็ใส่ใส่อธิบายผลงาน คอลเลกชันนี้ของเราไปนะคะ พออธิบายผลงานเสร็จปุ๊บ ก็เลือก category ของเราว่าอยู่ในหมวดหมู่ไหน ในตัวอย่างตรงนี้เจนก็เลือกเป็นหมวดหมู่ art นะคะ ก็ เสร็จแล้วก็จะมาเป็นช่องลิงก์ ช่องลิงก์ถ้าเรามี Twitter มี Instagram มีอะไรต่างๆ เราก็กรอกเข้าไปที่เป็น Twitter ของเราที่เป็น ไอ จี ของเรา เราก็กรอกเข้าไป อ่า พอเราเสร็จเรียบร้อยแล้วตรงนี้เป็นส่วนสำคัญที่ต้องเปลี่ยน ถ้าไม่เปลี่ยนเราก็จะขายผลงานในเชนนี้ไม่ได้ จากเดิมเป็น Ethereum เราต้องเปลี่ยนเป็น Polygon อ่า คลิกตรงสามเหลี่ยมลงมาเป็น Polygon บางทีก็คลิกไม่ได้นะคะ เพราะว่าบางทีเขายังเป็นช่วงปรับปรุงระบบทดลองระบบก็อาจจะมีแบบค้างบ้าง กดไม่ได้ ทำอะไรไม่ได้ อาจจะเด้งกลับไปหน้าใหม่ ให้เราเราเริ่มกรอกโลโก้ใหม่อะไรใหม่ คือเจนเจอบ่อย ยอมรับว่าช่วงนี้เจอบ่อย อาจจะเป็นอยู่สองสาเหตุ หนึ่ง เขาปรับปรุงระบบ สอง คนเริ่มเข้าใช้งานใน OpenSea มากขึ้น เป็นแบบเท่าหรือสองเท่าตัวได้เลยนะคะ ตอนนี้ คือทุกคนคลิกไม่ได้ กดไม่ได้ ไม่ต้องแปลกใจ รอ พอมันเด้งไปหน้าก็รอ แล้วก็ทำ ทำ ทำใหม่อยู่อย่างนั้นนะคะ แต่ว่าแค่เราต้องเลือกช่วงเวลาทำก็พอ เจนทำคลิปไว้แล้วว่าช่วงเวลาไหนที่มีคนใช้งานน้อย มีคนใช้งานมาก เพื่อนๆกลับไปดูคลิปนั้นได้นะคะ จะได้รู้ว่าเราควรเข้าช่วงเวลาไหน อ่า พอเราเปลี่ยนเชนเรียบร้อยแล้ว ก็จะมีให้ตั้ง royalty royalty ตรงนี้แล้วแต่เราเลยว่าเราจะตั้งเท่าไหร่ แต่ต้องไม่เกิน สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง ใครจะตั้งเท่าไหร่ก็ได้ อ่า ส่วนใต้ royalty ก็จะเป็น Account ของกระเป๋าเรา เราก็ไปก๊อป Account ใต้กระเป๋าเรามาวาง อ่า พอเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตรงอีกจุดหนึ่งที่สำคัญก็คือจุดนี้ จุดที่ต้อง add token เข้าไป ถ้าไม่ add เรามีแค่โทเค็นเดียว มันจะทำให้ อ่า ไม่ ไม่ได้เพิ่มช่องทางการขายให้มากขึ้น เหมือนกับเราว่าเรามีเหรียญแค่เหรียญเดียว แต่ถ้าเราเพิ่มไปอีก สองเหรียญ ก็จะเป็นสามเหรียญ ทำให้ผู้ซื้อมีทางเลือกมากขึ้น ไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญของ Ethereum อย่างเดียว อ่า เป็นเหรียญ ดายก็ได้ เป็นเหรียญ ยู เอส ดี ซี ก็ได้ อ่า ทำให้เราขายงานได้มากขึ้น ได้เร็วขึ้น พอเรา add token เรียบร้อยแล้ว กรอกหน้า Display เรียบร้อยแล้วว่าเราอยากโชว์ผลงานในหน้า Display แบบนี้นะ ก็ให้กด Create ผลงานได้เลยในช่องนี้ กด Create ผลงานปุ๊บ ก็จะเด้งมาหน้านี้เลย เป็นการ Add Item อ่า เมื่อกี้ที่เราทำทั้งหมดคือการสร้างหน้าปกหนังสือก่อน ก็คือสร้าง Collection ก่อน ยังไม่ได้ลงผลงานขายจริงนะคะ พอมาหน้านี้ปุ๊บ เราจะเริ่มลงผลงานที่เราจะนำขายจริงๆแล้ว ให้ add คำว่า Item อ่า ตรงนี้กด Add Item เข้าไปนะคะ พอ add item ปุ๊บ จะมาหน้าใน create new item เราก็ใส่ผลงานเลย ตรงนี้เลยคือช่อง add ขายผลงาน ก็คือใส่ผลงานขายได้เลยค่ะ พอขายปุ๊บ เราก็ทำเหมือนเดิมใส่ชื่อผลงาน ใส่รูปผลงาน ใส่ชื่อผลงาน กรอกตามที่เขาให้กรอกแล้วสังเกตว่า ตรงบล็อกเชนเขาจะเปลี่ยนให้โดยอัตโนมัติว่าเป็นเชนของ Polygon ถ้าตรงนี้ใครยังไม่เปลี่ยนให้กลับไปเปลี่ยนตรงหน้า Collection นะคะ ให้ไปเปลี่ยนตรงหน้า Collection ก่อน แล้วตรงนี้เขาจะเปลี่ยนให้อัตโนมัติ อ่า พอใส่เรียบร้อยทำทุกอย่างเรียบร้อย เรียบร้อยหมดละ ให้กดคำว่า Create พอกดคำว่า Create ปุ๊บ ระบบจะทำการประมวลผล ปุ๊บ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  ก็มาในหน้านี้ เขาก็จะประมวลผลมาว่า อ่า นี่คือรูปของคุณนะ ที่คุณทำการขาย ถูกต้องไหม ถูกต้อง พอถูกต้องแล้วเรากดกากบาทหน้านี้ออกไปก่อน เพื่อจะให้เห็นข้างในว่าเราจะขายจริงๆแล้วนะ เมื่อกี้เขาทำให้เราเห็นว่าเราขายชัวร์นะ ขายแน่นะ ถ้าชัวร์ปุ๊บ กดคำว่า sell พอกดคำว่า sell ปุ๊บ จะขึ้นมาหน้านี้ให้เราตั้งค่า set price เราก็คลิกสามเหลี่ยมลงมาเพื่อตั้งค่า set price นะคะ พอ set price ปุ๊บ อ่า ตรงนี้ อ่า มันจะขึ้นหน้า set price ตรงนี้ขึ้นมา เราก็ตั้ง ตั้งราคาขายเลยค่ะ ว่าจะขายที่เท่าไหร่ ตามใจของเพื่อนๆเลยว่าอยากขายที่เท่าไหร่ แล้วก็ตั้งราคาขายไป พอตั้งราคาขายเสร็จเรียบร้อยให้กดตรงกรอบสีฟ้านะคะ เป็นสามเหลี่ยมกดขึ้นไป อ่า พอกดขึ้นไปปุ๊บ จะเป็นหน้านี้ พอเป็นหน้านี้ให้กด complete listing เป็นการขายนะคะ ก็กดปุ่ม complete listing สีฟ้านี้ไปเลย เป็นการขายแล้ว พอกดขายปุ๊บ เขาจะให้เรากดคำว่า unlock unlock currency อ่า เราก็กดปุ่มสีฟ้า unlock currency ไป พอกดปุ๊บ ก็จะเขาก็จะประมวลผลปุ๊บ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  แบบนี้ เราก็พอกด unlock เสร็จแล้ว ขั้นตอนที่สองเราก็กด sign อ่า กด sign ลงไปเสร็จแล้วก็ได้หน้าตาแบบนี้มา คุณขายสำเร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เราก็โอเค งั้นเราก็กดปิดหน้าต่างนี้ไปก่อน ตรงกรอบสี่เหลี่ยมนะคะ กดปิดปุ๊บ ก็จะเป็นหน้านี้ขึ้นมา เป็นหน้าการขายโดยสมบูรณ์ อ่า ก็จะมีราคาขายให้ มีอะไรให้ ก็คือรูปนี้นะที่คุณจะขาย ราคานี้นะที่คุณตั้งขาย แต่การขายตรงนี้คุณก็สามารถ cancel การขายได้นะ ตรงปุ่มสีฟ้าด้านขวา หรือไม่เอาแล้ว เราจะไม่เอารูปนี้ขายแล้ว เราก็กดปุ่ม edit ได้เหมือนกัน แต่การขายในที่นี้จะมีเวลาในการขายนะคะ ก็คือ หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วันในการขายรูปอันนี้ ถ้าหมด หนึ่งร้อยแปดสิบสี่ วัน เขาก็จะไม่เห็นว่าเราขาย เราก็มากดขายใหม่ก็คือกด sell ใหม่นั่นเองอ่าเราก็มากดปุ่ม sell ใหม่ ขายใหม่ เท่านั้นเลย ไม่ต้องตกใจหรือตื่นเต้น อันนี้คือจบครบกระบวนการในการลงผลงานขายในเชน Polygon บนมือถือในระบบ Android นะคะ เจนคิดว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆทุกคนที่ลงผลงานในมือถือที่เป็นสาวกลงผลงานในมือถือ เหมือนกับเจน เพราะว่าทีแรกแล้วอ่ะเจนจะไม่ทำคลิปลงมือถือแล้ว เพราะว่าคงจะมีคนทำน้อยมากหรือไม่มีเลยก็คงอาจจะเป็นเจนแค่คนเดียวก็ได้ แต่มีน้องคนนึงทักมาในอีเมล เจนก็บอกเอ้า ก็มีคนลงนี่ แล้วตอนที่น้องเขาทักมาขอโทษจริงๆ พี่ยุ่งยุ่งจริงๆเลย คือพี่มีงานหลักอยู่แล้วนะคะ ตรงนี้เป็นงานเสริมที่ให้มาแชร์ความรู้กับเพื่อนๆทุกคน ก็วันนี้วันเสาร์พี่ว่างอยู่ประมาณชั่วโมงกว่าๆพี่เลยรีบอัดคลิปให้ ใครที่เป็นสาวกมือถือ พี่หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อทุกๆคนที่เป็นสาวกมือถือนะคะ ก็ยังไงแล้วใครที่มาเจอพี่คลิปแรกคลิปนี้ฝากฝากกดให้กำลังใจกันหน่อย กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้กันหน่อย แล้วเจอกันใหม่ใน อี พี หน้า โชคดีทุกคนนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วย สวัสดีค่ะ